การเรียนต่อปริญญาตรีในระดับมหาวิทยาลัยคือการลงทุน เราลงทุนโดยใช้ เงินเวลาและสุขภาพของตัวเราตลอดระยะเวลา 4 ปีเนี่ยที่เรากำลังจะจ่าย เรามีความคาดหวังที่เราอยากได้ทักษะความรู้สังคมใหม่หรือเพื่อนใหม่ในรั้วมหาวิทยาลัย วุฒิการศึกษาปริญญาตรี การยอมรับทางสังคมให้คนข้างบ้านเขาก็โอ้ลูกบ้านนี้ไปเรียนต่อปริญญาตรีลูกฉันเนี่ยเรียนจบป.ตรีมานะ แล้วก็โอกาสทางอาชีพนะครับ โดยตัวที่ผมไฮไลท์สีแดงไว้เนี่ยทางฝั่งซ้ายก็จะเป็นเงินนะ ส่วนทางฝั่งขวาก็จะเป็นสังคมใหม่หรือเพื่อนแล้วก็วุฒิการศึกษา ตัวไฮไลท์ที่เป็นสีแดงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาขยายความเพิ่มเติมให้นะครับ เราจ่ายเงินคิดแบบกลมๆนะตัวเลขง่ายๆอ้างอิงจาก ของผมเองที่ผมเคยเรียนต่อป.ตรีแล้วก็ตอนนี้ก็จบแล้วกำลังรอรับป.ตรีในเดือนธันวา2564นี้นะครับ โดยค่าเทอมที่ผมจ่ายเนี่ยประมาณ 16,000 บาท ซึ่ง 1 ปีเนี่ยผมเรียน 2 เทอมผมก็จ่ายปีละ 32,000 บาท นะครับต่อ 1 ปี รวม 4 ปีแล้วเนี่ยผมจ่ายเงินค่าเทอมรวมราวๆ 128,000 บาท ตลอด 4 ปีที่ผมเรียนหลักสูตรนิเทศศาสตร์นะฮะ ค่าหอพักผมจ่ายค่าหอพักเดือนละ 2,000 บาทโดยประมาณ นะครับ อยู่ทั้งหมด 48 เดือน 4 ปี คิดเป็นเงินค่าหอพักรวม 96,000 บาท ค่าอาหารผมกินเฉลี่ยวันละ 150 บาท กินอาหารตลอดระยะเวลา 4 ปี เป็นเงิน 216,000 บาท 4 ปีนี้จ่ายเงินคร่าวๆนะครับ ขั้นต่ำประมาณ 440,000 บาท ที่ผมจ่ายไปกับการศึกษาในระดับปริญญาตรีในรั้วมหาวิทยาลัยนะฮะ 4 ปีนี้ก็ลองคำนวณคร่าวๆอย่าง 3 อย่างนี้ดูนะครับ ค่าเทอม ค่าหอพัก ค่าอาหาร เราก็จะเห็นจำนวนเงินที่เราจะต้องจ่ายตลอดระยะเวลา 4 ปีของเรานะครับ อันนี้คือขั้นต่ำของผมเลยนะ 440,000 มันยังมีค่าถ่ายเอกสาร ค่าของใช้ส่วนตัว ค่าอื่นๆ จิปาถะอีกมากมายนะครับ ใน 4 ปีนี้เราก็ยังมีการจ่ายสุขภาพของเราด้วยนะ บางทีก็ทำงานอดหลับอดนอน มีปัญหาทางจิตเลยทีเดียวนะครับ คิดอยากบวช อยากซิ่ว อยากลาออก อยากฆ่าตัวตายนะครับ มีหมด นะครับ โรคซึมเศร้าเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ ผมเนี่ยก็เกือบจะเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกัน ก็มีเพื่อนหลายคนที่เขาเป็นโรคซึมเศร้า แล้วเขาก็กินยาไปหาหมอรักษา เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติของเด็กมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ นะครับ แต่ว่าอยากให้รู้ว่าเรานอกจากเงิน 440,000 หรือเท่าไหร่ไม่รู้นะครับถ้าเพื่อนๆไปลองคำนวณดู เงินที่เราจ่ายแล้วเนี่ยสุขภาพเนี่ยก็เตรียมตัวเตรียมร่างกายให้ดีนะครับแต่ว่าถ้าเราจัดการเวลาได้ดีเนี่ย มันก็ดีนะมันอาจจะมีปัญหาสุขภาพน้อยหน่อยแต่ความยากของการเรียนปริญญาเนี่ยคืองานกลุ่มครับ โดยในรายวิชาเนี่ย เราเรียนหลายวิชา แล้วก็แต่ละวิชาก็จะมีกลุ่มเฉพาะบางกลุ่มนัดไปวันนี้อีกกลุ่มนัดไปอีกวันหนึ่งมันต้องจัดตารางเวลาบริหารเวลาให้ดีๆนะฮะ เราเรียน3วิชาเรามี3กลุ่มเนี่ย ก็จัดเวลาอย่าให้แต่ละกลุ่มเนี่ย นัดวันใกล้ๆกันหรือว่านัดวันเดียวกันนะครับคือความยากอย่างแท้จริงของการเรียนป.ตรีคือการบริหารเวลาที่เราใช้ร่วมกับเพื่อนในกลุ่มเราตรงนี้คือความยากที่มันจะทำให้เราเสียสุขภาพได้นะครับ ในการที่เราเรียนปริญญาตรีนะครับ4ปีเนี้ยถ้าเรามุ่งหวังแต่เรียนอย่างเดียวเนี่ยไม่ทำงานหาเงินอะไรเลยใน4ปีชีวิตของเราเนี่ยมันผ่านไปมันก็ไม่ไหวนะตอนนั้นน่ะ4ปีที่เราจ่ายไปเนี่ยเราจะมีเงินเก็บเป็น0 บาทนะครับคือเรียนอย่างเดียวไม่ทำงานอะไรเลยเรียนเที่ยวกินหมูกระทะไปทำกิจกรรม บ้างเล็กๆน้อยๆไปออกกำลังกายบ้างเล็กๆน้อยๆเราก็อาจจะมีเงินเก็บเป็น0 บาทได้เป็นนักศึกษาปริญญาตรีบัณฑิตจบใหม่ที่มีเงินเก็บ0 บาท นะครับ นักศึกษาป.ตรีจบใหม่ในปี 2564 เนี่ยถ้าทำงานหน่วยงานราชการเงินเดือน 18,000 บาทอันนี้ผมสมมุตินะฮะก็ มันก็ไม่เชิงสมมุติอะบางหน่วยงานเขาก็มีตำแหน่งจ้าง1ปี 18,000 บาท นะครับ พนักงานราชการบางคนก็มี 15,000 13,800 นะครับหรือว่าบางคนมีทักษะเฉพาะก็ 23,000 อันนี้ผมตีเป็นตัวเลขประมาณกลางๆค่อนข้างสูงนะครับนักศึกษาป.ตรีจบใหม่ปี 2564 ทำงานหน่วยงานราชการเงินเดือน 18,000 ต้องทำงานทั้งหมด 25 เดือนนะครับหรือคิดเป็น2ปี1เดือนเนี่ยเราจะได้เงิน 450,000 บาท ก็คือ 18,000 ตรงนี้เราเป็นนักศึกษาป.ตรีจบใหม่มาทำงานเลยเราก็ต้องทำงานทั้งหมด 25 เดือนนะครับเราจะได้เงิน 450,000 450,000 เนี่ย ไม่หักค่าใช้จ่ายค่ากินค่าอยู่อื่นๆนะฮะเราทำจบมาแล้วก็ทำงานเลย 450,000 เนี่ยเป็นเงินออมเราล้วนๆเลย นะครับอันนี้ผมคิดเป็นตัวเลขแบบ ง่ายๆไม่ได้หักค่าอะไรอยากให้เห็นมันเป็นเลขกลมๆเนาะ 450,000 เนี่ยมันถึงจะคืนทุนที่เราลงศึกษาป.ตรีไป เราเรียนป.ตรี4ปีเราจ่ายเงินไป 440,000 บาทนะฮะสำหรับตัวผมนะ 440,000 บาทนี่เป็นขั้นต่ำ ผมจะต้องมาทำงานราชการในหน่วยงานราชการเนี่ยที่เงินเดือน 18,000 บาทเนี่ยผมต้องทำงานถึง2ปี1เดือนผมจะคืนทุนที่ผมเรียนป.ตรีไป4ปี 440,000 นี่ขั้นต่ำด้วยนะ 450,000 เนี่ยก็คือผมไม่ได้หักค่ากินค่าอยู่ค่าใช้จ่ายอื่นๆเลยนะ อาจจะต้องทำงานมากกว่า 25 เดือนซะด้วยซ้ำไปนะครับมากกว่า 2 ปี 1 เดือนอาจจะต้องทำ3 ปีอ่ะกว่าผมจะหาเงินไปคืนทุนที่ผมจ่ายตอนเรียนป.ตรีไปได้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้คือ2ทางเลือกที่ผมอยากแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่เรียนอยู่ป.ตรีนะครับอย่างแรกคือเรียนป.ตรีแล้วก็หางานพาร์ทไทม์ทำไปด้วยนะเพื่อเก็บทักษะเพิ่มเติมนะครับหรือว่าหากิจกรรมทำเพื่อสร้างสังคม นะครับเป็นกิจกรรมในรั้วมหาวิทยาลัย การเรียนในปริญญาตรีเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เรารู้ว่าเราชอบทำงานอะไรนะครับแต่ว่าเราจะรู้ว่าเราชอบทำงานอะไรจากการลงมือทำงานนั้นๆในชีวิตจริงนอกห้องเรียนเท่านั้นนะครับเรียนในห้องเรียนให้ตายเนี่ยก็ไม่มีทางรู้ว่าในชีวิตจริงเราจะชอบทำงานนั้นหรือเปล่านะครับ ผมเลยอยากแนะนำให้เพื่อนๆถ้ามีโอกาสหางานพาร์ทไทม์ทำในระหว่างเรียน นะครับหรือว่าช่วงระหว่างปิดเทอมดู มันจะเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่าที่ทำให้เราไม่เสียใจภายหลังแน่นอน นะครับ อย่างน้อยก็ทำให้เรารู้ว่าเราเหมาะกับงานอะไรไม่เหมาะกับอะไรอย่างผมตอนเรียนป.ตรี ผมทำ Tesco Lotus นะครับ Express ประมาณ1เดือนครึ่งแล้วก็ทำงาน Work More ชาบู ประมาณ3เดือนนะครับเกือบ3เดือน ผมก็ได้ทักษะใหม่ได้สังคมใหม่ ได้รู้ว่าเราชอบงานแบบนี้ความชอบของเรามันเป็นแบบนี้ชอบไม่ชอบอะไรในงานนะครับดีกว่าถ้าเราเรียนไปอย่างเดียวแล้วเราไม่ทำงานอะไรเลยเนี่ย เรามุมมองของเรามันก็จะมีอยู่แต่ในแขนงวิชาเรานะครับถ้ามาทำงานพาร์ทไทม์ด้วยเนี่ยมันจะเป็นการเปิดวิสัยทัศน์เราให้ เห็นภาพกว้างของสังคมที่มันมีการอยู่ร่วมกันของผู้คนนะฮะ ทำงานพาร์ทไทม์เนี่ย ถ้ามีโอกาสก็ลองทำดูนะครับหาในละแวกมหาวิทยาลัยของเราดู ไม่เสียใจแน่นอน หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับทำกิจกรรมเพื่อสร้างสังคมอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับเด็กสายกิจกรรมนะ สำหรับตัวผมว่าเนี่ยผมเป็นเด็กสายเรียนแล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์นะกิจกรรมผมก็เข้าบ้างกิจกรรมบังคับเนี่ยผมไปหมดนะให้ความร่วมมือแต่กิจกรรมที่เป็นแบบอาสาอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่ผมบอกเลย นะครับแต่เพื่อนบางคนเขาก็ไปกิจกรรมอาสาเขาก็ได้สังคมนะครับได้สังคมกว้างเลยล่ะแล้วก็ได้ โอกาสนะครับเจอผู้คนมันเป็นโอกาสทางอาชีพต่างๆได้เยอะนะ มันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ ทำแล้วเนี่ย มันไม่เสียใจ นะครับถ้าเราเรียนตั้งหน้าตั้งตาเรียนอย่างเดียวเนี่ย ไม่ทำงานหาเงินอะไรเลย มันพลาดหลายๆอย่างนะครับ อย่างน้อยก็ลองหางานทำดูหรือว่าหาทำกิจกรรมเยอะๆดู นะครับ สร้างสังคมตรงนี้ผมว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลย จบจากปริญญาตรีแล้วเนี่ย เกรดมันเหมือนจะสำคัญนะตอนเราเรียนเราพยายามเรียนที่จะเก็บเกรดให้ได้มากๆเนาะ แต่ว่าพอเรียนจบมาแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกเสียดายเวลาที่เราน่าจะสร้างสังคมเราน่าจะดีกับเพื่อนเราเราน่าจะสร้างสังคมกับชมรมหรือผู้คนให้มากกว่านี้อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งเลยสำหรับตัวผมผมก็รู้สึกเสียดายเหมือนกัน เสียดายแต่ว่ามันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะฮะผมเป็นสายเรียนแล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์ ไม่ค่อยได้แบ่งเวลากิจกรรมเท่าไหร่หรือว่าบางคนอาจจะไม่ต้องทำงานพาร์ทไทม์เหมือนผมก็ได้ไปกิจกรรมเรียนกับกิจกรรมก็ได้นะนี่ก็โอเคเหมือนกันแล้วแต่ที่เราจะบริหารเวลาเราว่า เรา ที่เราลงทุนเรียนป.ตรีไปแล้วเนี่ยเรามีความต้องการที่จะเก็บเกี่ยวอะไรนะ เกรดเนี่ยผมบอกตรงๆเอาให้อยู่ในระดับที่ดีเลยก็ได้ดีแบบเราช่วยคนอื่นด้วยมันส่วนใหญ่มันจะมีระบบการแข่งขันที่เราติดอยู่ในจิตใต้สำนึกเราหรือเปล่าไม่รู้ทำให้เราแบบงกความรู้นะ แต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะช่วยพยุงคนทั้งหลายในคณะเราเนี่ยให้สามารถรอดไปพร้อมกับตัวเราได้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเลยเราก็จะได้สังคมเพื่อนที่มันแน่นแฟ้นขึ้นด้วยแต่เราก็ต้องเสียสละเวลาไปเทรนเพื่อนไปสอนเพื่อนด้วยนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเสียดายที่ ผมไม่ได้มีเวลาให้เพื่อนตอนติวหรืออะไรอย่างนี้มากเท่าไหร่นะครับสำหรับคนบางคนถ้าเรียนเก่งๆนะ หรือว่าสามารถจัดระเบียบชีวิตตัวเองได้แล้วเนี่ยแบ่งเวลาไปสอนเพื่อนบ้าง นะครับ ถ้าเป็นสายเด็กเรียนนะ คุณอาจจะไม่ได้ทำงานพาร์ทไทม์คุณอาจจะไม่ได้ทำกิจกรรมเพื่อสร้างสังคมไม่ใช่สองสายนี้เลยถ้าเป็นเด็กเรียนแบบเก่งๆนะครับเป็นสายวิชาการ ผมแนะนำให้สละเวลาไปช่วยเพื่อนนะครับช่วยเพื่อนเพื่อที่จะขยายสังคมของคุณสร้างมิตรภาพกับเพื่อนให้แน่นแฟ้น ช่วยพยุงสมมุติคุณได้เกรด3ช่วยพยุงเพื่อนที่ได้เกรด2เนี่ย ให้มาอยู่ในระดับเดียวกัน แล้วเพื่อสร้างสังคมตรงนี้สำคัญจริงๆนะ ด้านขวานี่เป็นสำหรับคนที่จบม.6 แล้วก็ทำงานเลย อันนี้คือไม่ได้เรียนต่อป.ตรี ผมรู้จักคนคนหนึ่งนะที่เขาจบม.6 แล้วเขาก็ทำงานเลย ตลอดระยะเวลา4ปีเนี่ย จบม.6 ปุ๊บแล้วเขาทำงาน4ปีเขามีเงินเก็บประมาณ 80,000 บาท นะครับในบัญชีธนาคารประมาณ 80,000 บาท ส่วนตัวผมเนี่ยพอจบม.6 แล้วผมก็เรียนป.ตรีใช่ไหมครับ พอผมทำงานเวิร์กมอชาบูตอนปี4ผมทำโลตัสตอนปี3ปี4เนี่ยผมไปเจอเขานะครับ เขามีเงินเก็บในธนาคาร 80,000 บาท ตัวผมเนี่ยมีเงินเก็บในธนาคารประมาณ 10,000 12,000 13,000 15,000 ไม่เกิน 15,000 นะฮะวนเวียนอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นต้นๆบางคนน่ะสายจบม.6 แล้วทำงานเลยคือไม่ต้องมาเข้าไปในรั้วมหาวิทยาลัยไม่ต้องไปเรียนไม่ต้องไป ทำกิจกรรมมหาวิทยาลัยละทำงานเลย อันนี้ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่น่าสนใจนะบางคนอยู่ม.6 แล้วจบแล้วจะทำงานเลย ผมอยากให้พวกเขาไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของประกันสังคมไว้นะครับ ถ้าจบม.6 แล้วทำงานเลยควรเลือกงานที่เขามีสวัสดิการระบบประกันสังคมให้เรานะครับมันก็จะช่วยให้เรามีความมั่นคงถ้าเราจะอยู่ในกฎเกณฑ์ของประเทศไทยนะโอเคกลับเข้ามาอยู่ในรั้วของมหาวิทยาลัยนะ หรือว่ารั้วของการทำงานก็ได้ไม่ใช่รั้วมหาวิทยาลัยอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละเพื่อนสังคมเนี่ยที่ผมเจอในรั้วมหาวิทยาลัยส่วนตัวผมเนี่ยผมมองเพื่อนหรือสังคมออกเป็น3แบบนะครับอย่างแรกคือเพื่อนที่ทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้น2คือเพื่อนที่ทำให้คุณภาพชีวิตเราเท่าเดิม กับ3คือเพื่อนที่ทำให้คุณภาพชีวิตเราแย่ลงนะ แน่ๆก็คือเราก็คนเลือกคนที่ทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นอย่างผมก็มีประสบการณ์อย่างหนึ่งก็คือได้เพื่อนดีคนหนึ่งที่เขาสอนผมเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นนะก็เจอเพื่อนดีก็คือชีวิตมันก็เปิดมุมมองเปิดโลกทัศน์เราเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างได้เยอะ อย่างน้อยถ้าเพื่อนเราคนนั้นมันไม่ดีอ่ะก็ขอให้ ทำให้คุณภาพชีวิตเราเท่าเดิมก็แล้วกันมันไม่ได้มาทำให้ชีวิตเราแย่ลง ส่วนเพื่อนที่ทำให้คุณภาพชีวิตเราแย่ลงเนี่ย เราก็ รู้จักเขาไว้บ้างแต่ก็พยายามอยู่ห่างๆเนาะ งั้นก็แล้วแต่นะแต่ผมอยากให้เราลองประเมินดูว่าสังคมที่เราเชิญคนคนหนึ่งเข้ามาเป็นเพื่อนเราแล้วเนี่ย เขามีอิทธิพลกับ ชีวิตเราในด้านไหนนะครับพลังที่แท้จริงของวุฒิป.ตรีเลยเนี่ยอย่างแรกคือสามารถทำงานราชการได้ หลายหน่วยงานราชการให้การยอมรับในวุฒิป.ตรีนะ อีกอย่างหนึ่งพลังที่แท้จริงของวุฒิป.ตรีเลยคุณจบเป็นบัณฑิตจบใหม่แล้วคุณจะสามารถ ศึกษาต่อในต่างประเทศมันจะมีทุนการศึกษานะครับเป็นโครงการ Work and Holiday ของประเทศนิวซีแลนด์กับออสเตรเลียนะมันก็เป็นคุณสมบัติเหมือนกันที่จะสามารถทำให้เราได้ทุนต่อจากทุนของรัฐบาลได้นะครับสไลด์สุดท้ายนะครับ มนุษย์ทุกคนมุ่งหาความสุขจากการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นะครับ คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผมคิดว่ามันคือการที่เรามีเงินมากขึ้น มีเวลามากขึ้นแล้วก็มี สุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจของเราเนี่ยให้มันดีขึ้นเบิกบานแจ่มใส ผมอยากจะฝากทุกๆท่านที่กำลังตัดสินใจเอาชีวิตตัวเองเข้าไปเรียนในปริญญาตรีเนี่ยอยากให้คิดสักนิดตั้งคำถามกับตัวเองสักหน่อยนะครับ4 ปีที่เรากำลังจะจ่าย หลังจากที่เราได้ในสิ่งที่ต้องการมา เราจะหาคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมได้ไหม 4 ปีที่เรากำลังจะจ่ายกับการเรียนปริญญาตรีไป เราหลังจากที่เราได้วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีมาแล้วเนี่ย เราจะเอาวุฒิป.ตรีเนี่ยไปหาคุณภาพชีวิต เงินเวลาสุขภาพเอาวุฒิป.ตรีไปหา3อย่างนี้ ได้ดีขึ้นหรือเปล่า นะครับ หรือว่า อาจจะหาไม่ได้ก็ไปหาวิธีสู้ในทางอื่นนะ เพราะว่าในสังคมจริงแล้วเนี่ย มันมีวิธีหาเงินหลากหลายไม่ใช่แค่วุฒิป.ตรีแต่ว่าวุฒิป.ตรีเนี่ยมันก็เป็นใบเบิกทางอย่างหนึ่งที่ คุ้มค่านะนอกจากจะเอามาติดฝาบ้านเอาไปอวดคนข้างบ้านหรือว่าเอาไปโพสต์ลง Facebook โชว์ว่าฉันจบป.ตรีแล้วเนี่ยมันก็มีพลังอำนาจอย่างที่ผมบอกไปนะทำงานหน่วยงานราชการหรือว่าทำงานศึกษาต่อต่างประเทศ นะครับ4 ปีเนี่ย ใช้มันให้คุ้มค่านะทุกคนผมเอาใจช่วยนะอันนี้ก็เป็นผมพยายามเปิดมุมมองกว้างๆที่ผมตอนนั้นยังคิดไม่ได้ <laughs> ตัวผมที่จบม.6 มาแล้วนะตอนนั้นผมไม่ได้คิดถึงเงินเวลาและสุขภาพตรงนี้เลย ทั้งที่มันเป็นตัวแปรสำคัญ จบม.6 มาปุ๊บเราจะคิดว่าเฮ้ย มันต้องเรียนต่อป.ตรีนี่หว่าเพื่อนๆหลายคนไปเรียนป.ตรีกัน เรียนป.ตรีเพื่อหาเงินแต่ว่าเราไม่ได้คำนวณไว้เลยว่าเรากำลังจะหาเงินแล้วเราก็ต้องจ่ายด้วยเหมือนกันนะ จบม.6 ไปเรียนป.ตรีแล้วเนี่ยมันเหมือนจะเป็นสังคมใหม่ มันอาจจะเป็นเงินพ่อแม่ผู้ปกครองหรืออะไรเราก็จริงอะแต่ว่า มันคือสิ่งที่เรากำลังจะจ่ายจริงๆนะ ให้ความสำคัญกับเงินเวลาและสุขภาพมากๆ4 ปีที่เราใช้เนี่ยมันจะได้ คุ้มค่า บางทีวุฒิการศึกษาที่ได้มามันอาจจะมีคุณค่าน้อยกว่าสังคมที่เราได้รับในปริญญาในตอนที่เราอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยซะอีกให้ความสำคัญกับการสร้างสังคมให้มากๆด้วยนะขอให้ทุกคนที่ อดทนฟังคลิปวิดีโอนี้มาถึงตอนนี้นะครับใช้ทรัพยากรที่คุณมี ในการเรียนต่อปริญญาตรีอย่างคุ้มค่าแล้วก็เสียใจกับมันภายหลังให้ น้อยที่สุดนะครับ วันนี้ผมมีเท่านี้ครับ ถ้ามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ